เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมโดนกด สบายเนาะ
สวัสดีครับผม ketchup jo
ไปค่ะ
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นอกสถานที่เรามาทำสิ่งหนึ่งที่ฝ้ายเนี่ยบ่นอยากจะทำมานานมากแล้วผมเนี่ยไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วนะครับนั่นก็คือ
อยากจะทำ การนวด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 
เราจะมาร้านนวดนะครับแต่ไม่ใช่ร้านนวดธรรมดา
ไม่ใช่นวดธรรมดาใช่
ข้างหลังนี่เห็นไหมครับชื่อร้านว่าอาสาวลีนะครับอาสาวลี
อาสาว อาสาว ดี
อาสาวดีตายแล้วสายตาไม่ดีแล้วเนี่ยอาสาวดีนะครับเป็นร้านนวดที่เป็นคนตาบอดจากสมาคมคนตาบอด
ใช่เป็นหมอนวดคนตาบอดจากสมาคมเลย
ใช่ที่ร้านอาสาวดีนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่ไม่เหมือนกับร้านนวดคนตาบอดทั่วไปเพราะว่า
เพราะว่าเขากำลังยกมาตรฐานของร้านนวดคนตาบอดเนี่ยนะคะให้มีมาตรฐานมากขึ้นเทียบเท่ากับร้านนวดของคนตาปกติเลย
ใช่คือเขาบอกว่าบางทีข้างในเนี่ยอาจจะตกแต่งอาจจะไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าที่นี่นะครับเขาทำเป็นเหมือนกับเป็นร้านต้นแบบที่ทำให้บรรยากาศข้างในเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้ดูดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยนะดีแค่ไหน ขณะที่ผมนั่งรอฝ้ายกำลังเข้าไปเปลี่ยนชุดนะครับพอดีผมได้นั่งคุยกับพี่ผู้ช่วยผู้จัดการร้านนะครับเขาบอกว่าหมอนวดหรือว่าคนที่จะนวดให้กับเราในวันนี้นะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ที่ตาบอดแบบตาบอดสนิทเลยที่นี่เขาได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ได้รับการอบรมแบบพิเศษสำหรับอาสาวดีโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาจะรู้แล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอนแล้วก็พอเข้ามาที่นี่นะครับสถานที่เขาเนี่ยคือเขาจะมีห้องนวดแบบ3เตียงแบบ2เตียงแล้วก็แบบว่าเตียงเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นเตียงเดี่ยวที่เป็นไซส์ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอาจจะเขินอายนะหรือมากับสามีภรรยากันนะครับสามารถแบบอยู่ในห้องส่วนตัวได้แต่ว่าเขาทำออกมาเนี่ยดูข้างในนะครับแสงคือเขาจะทำเป็นแบบว่าค่อนข้าง modern มากๆเลยแล้วก็มีแบบพื้นดูแลสะอาดดีเรียบร้อยชุดเนี่ยได้ยินว่าเป็นชุดแบบพิเศษเดี๋ยวต้องไปดูที่พี่ฝ้ายดีกว่าเขามีหลายไซส์ด้วยโอเคเดี๋ยวแอบเข้าไปดูข้างในดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่แต่งเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย
นี่ชุดนวด ใช่
อ๋อเขาเป็นแขนยาวเนาะ
<laughs> พร้อมนอน
ใส่สบายพร้อมนอนเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้เห็นได้ยินบอกว่าเขาใส่แขนยาวขายาวเพราะว่า
ใช่
หมอนวดเนี่ยเขาจะได้แบบไม่ต้องโดนสัมผัสผิวหนังเราเนาะช่วงโควิดเราต้องระมัดระวังพร้อมไหมเนี่ย
ป้องกัน
โอเค นี่หน้าตาจะฟินขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมแอบถามมาหน่อยนึงนะครับเขาบอกว่าปกติห้องเนี่ยเขาจะปิดไฟสลัวสลัวกว่านี้เพื่อจะได้แบบมีบรรยากาศนะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอให้เขาเปิดไฟให้สว่างขึ้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นได้นะครับนี่ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคุณหมอหมอบอกว่าไม่เห็นหน้าเลยไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าบอกได้นะเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ไม่เจ็บเนี่ย
จักรจี้
อ๋อจักรจี
ไม่ได้นวดนานแล้ว
อ๋อ พี่ติ๋มฟังเสียงของคนที่ถูกนวดอยู่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าหน้าตาดีแค่ไหนครับเนี่ย
สวยค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง รีบตอบดิ ให้พี่ติ๋มตอบ
ก็น่าจะสวยค่ะ
<laughs> keyword คือน่าจะนะ
เออวะ
น่าจะ
ถ้าพี่โจ้ไม่ร้องโอยนะ เลี้ยงข้าวเลย
จริงเหรอโอเคเป็นยังไงบ้างฝ้ายเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
นี่เสร็จแล้ว1 ชั่วโมง
อยากจะได้สัก5 ชั่วโมง
เช่นกันค่ะ
เส้นตึงมากแค่ไหนครับเนี่ย
เส้นบ่ารู้สึกว่าตึงมากตึง 80% ได้ค่ะ
โอ้
นอกนั้นก็ไม่ค่อยตึงเยอะ
อ่ะจาก
พี่ติ๋มนวดเก่งมากเลยมือเบามือนุ่มแต่น้ำหนักดีมากเลยอ่ะ
ก่อนนวดกับหลังนวดแตกต่างกันยังไง
สามารถหลับ แตกต่างสบายมากตอนนี้เยอะค่ะ
แตกต่างเยอะแค่ไหน มาแล้วไปเปลี่ยนชุดมาแล้วดูดิชุดเขาเนี่ยเขามีหลายไซส์ให้ดูมันเป็นแขนยาวแบบว่าขายาวใส่สบายมากเดี๋ยวหมอนวดกำลังมาผม
มาแล้ว เตรียมพร้อมไหมคะเป็นไงคะ
request ไปขอให้เป็นหมอนวดผู้ชายเพราะว่าเขินอะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมพร้อมพร้อมมากครับ
พร้อมโดนกด
ก่อนจะไปเจอกับพี่หมอนวดที่จะมานวดให้ผมนะครับผมขออธิบายถึงสถานที่ตั้งของร้านอาสาวดีนะครับถ้าเรามาจากอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยตรงมานิดหน่อยนะครับก็จะเห็นซอยที่ชื่อว่าซอยบุญอยู่นะครับตรงเข้าไปในซอยนะตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอสมาคมคนตาบอดอยู่ซ้ายมือซึ่งถึงก่อนนะครับและติดกันก็จะเห็นป้ายหน้าร้านเลยชื่อว่าอาสาวดีโดยที่มีลานจอดรถในร่มนะครับเราสามารถเอารถเข้าไปจอดได้เลยแล้วก็สามารถเข้าใช้บริการได้เลยนะครับสะดวกมากเลยกับคนที่มีรถหรือไม่มีรถนะครับสามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้
พี่เขามาแล้
เข้ามาแล้ว
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จัดหนักๆเลยนะคะ
ครับจัดหนักเลยนะ
ค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
อืม ตัวโตอยู่
โอ้โห สบายรู้สึกสบายมากแต่ว่ามันจะแบบว่าอีตอนนวดเนี่ยมันจะเจ็บนิดนึงตอนเวลากดออกแรงถูกกดตรงเส้นอะแต่พอเวลาผ่อนขึ้นมาปุ๊บมันก็จะรู้สึกแบบ
ฟิน
สบายมันเหมือนจะเจ็บ สบายเจ็บสบายอย่างเงี้ย
สบายเนาะ อะไรเนี่ย
โอเคเจ็บนิดนึงครับเจ็บนิดนึงอ๋อ
ดิ้นเชียว
ต้นขาเจ็บ
รู้สึกไงบ้างคะ
สบายมากเลยตอนนี้
เรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเราสองคนนวดเสร็จ
รู้สึก
รู้สึกแบบว่า
ฝนตกลงมา
ไอ้ตรงหัวไหล่เนี่ยคือยกแขนเวลาขยับแขนอะเวลาขยับคอไปมาแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันสบายอะ
เบาสบายตัวน้ำหนักแบบดีพอดีแบบทุกอย่าง
ใช่แล้วเขาจะแบบว่าออกแรงแล้วก็จะเป็นการนวดแบบว่าค่อนข้างจะเหมือนแบบผู้ดีเขา
ผู้ดีเรียบร้อยนิดนึงค่ะ
จะไม่ได้ใช้แบบเอาเท้ามายันหรือท่าดัดอะไรแปลกๆแต่มันจะเป็นลักษณะว่าคือรู้สึกเหมือนกันใช้น้ำหนักของอุ้งมือใช้น้ำหนักของแขนใช้น้ำหนักของน้ำหนักตัวที่กดนะเทคนิคเขามีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วชอบมาก
ไม่มีท่าใช่ไม่มีเลย ใช่ ใช่ ชอบมากถ้าอยู่ใกล้บ้านนะจะมาแบบเป็นประจำเลย
ใช่ใช่และนี่นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เราพาทุกคนมาดูว่าการมานวดที่ร้านอาสาวดีร้านนวดโดยคนตาบอดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นการนวดเพื่อสุขภาพนะคะมีนวดแผนไทยนวดคอบ่าไหล่แล้วก็นวดฝ่าเท้า
ราคาเป็นกันเองมากแล้วก็บรรยากาศในร้านนะครับคือเขาทำเป็น
ใช่
modern มากเลยแล้วก็มีไฟทุกอย่างดีชุดแอร์เย็นเจี๊ยบมีปลั๊กเสียบชาร์จทุกอย่างเนี่ยและที่สำคัญผมชอบสุดเลยคือลานจอดรถเขามีลานจอดรถเพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ในเมืองซอยจะไม่กว้างมากแต่ว่ามีที่จอดรถแน่นอนถ้าเกิดว่ามาที่นี่
แอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็มีมาตรการป้องกันที่ดีด้วยเดี๋ยวใครๆสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้เขาให้เปิดแล้วหรือยังก็ตอนนี้เปิดใช้ตามปกตินะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยเขามี
ใช่ครับ
Facebook Fanpage ด้วย
เดี๋ยวเราจะฝากเอาไว้ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปหรือก็ไปหาเบอร์โทรศัพท์แล้วโทรมาถามรายละเอียดได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่แก้วพี่ติ๋มนะคะพี่เกดแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนของอาสาวดีนะคะที่ดูแลเราทั้งสองคนเป็นอย่างดีเลย
เรารู้สึกว่าการมานวดเนี่ยนะทำให้เราสบายกายและเรายังสบายใจเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือผู้ที่อาจจะขาดโอกาสทางสังคมนะครับอย่างเช่นผู้ที่สูญเสียการมองเห็นด้วยสายตานะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามในช่อง
ใช่ ด้อยโอกาสใช่
ketchup jo นะครับเราจะมีพาไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆหรือได้พัฒนาความรู้หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์เราสามารถติดตามได้ที่ช่อง ketchup jo วันนี้มีแค่นี้เอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ